สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าเนาะมื้อนี้น้อย กะสิมาเฮ็ดไส้กรอกอีสานวุ้นเส้นให้เบิ่งนะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็สิเอาซองใส่วิธีล้างไส้ให้เบิ่งพร้อมนะจ้าเนาะกับลักษณะของไส้เพราะว่าผู้ลางคนก็บ่รู้จักว่าลักษณะไส้เป็นแบบใดนะจ้าก็สิให้เบิ่ง ลักษณะไส้ก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้าเนาะเขาหมักเกลือมาเรียบร้อยแล้วลักษณะ แบบนี้เนาะจ้าเฮาก็มาแยกเอาเนาะจ้าเนาะแยก ปริมาณ มาเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเนาะจ้าก็มาแยกออกแยกออกแล้วเฮาก็มาล้างเกลือออกเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นไส้ที่น้อยแยกออกเรียบร้อยแล้วก็มาล้างเกลือล้างเกลือออกให้ สะอาดเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ ล้างข้างในนำเนาะจ้าเนาะเพื่อความแน่ใจว่ามันสะอาด ก็สิได้บ่มีกลิ่นเนาะจ้าเพราะว่าไส้ที่เขาหมักเกลือมันก็สิมีกลิ่น นำเฮาก็มาล้างให้สะอาดแล้วก็เปิดน้ำในก๊อกเฮาล้างเนาะจ้า แบบนี้เนาะเฮาก็ล้าง เลยแบบนี้เนาะจ้า ล้างไปจักสองน้ำนะจ้าเนาะ ล้างไปหรือเอาแน่ใจเฮาว่ามันสะอาดแล้วล่ะจ้า นี่ เนาะ จ้านี่ก็สิเป็นลักษณะไส้ที่ล้างเกลือออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วจ้ามันก็จะออกนิ่มๆแล้วก็เฮาก็ไปเอาน้ำใส่กะละมังแช่ในกะละมังไว้เนาะจ้าเนาะเวลาเฮาไปยัดมันก็สิได้นิ่มตลอดเนาะจ้า จ้าบัดนี้เฮาก็มาเบิ่งส่วนผสมกันนะจ้าว่ามีอิหยังแหน่อันนี้ก็สิเป็นหมูติดมันนะจ้าเนาะ แล้วก็ วุ้นเส้นแช่น้ำแล้วก็ตัดให้มันสั้นนะจ้าเนาะ แล้วก็สิมีข้าวเจ้า ใส่ไปนิดนึงนะจ้าเพราะถ้าผู้ใดบ่มักเปรี้ยวก็บ่ต้องใส่ข้าวนะจ้าถ้าผู้ใดมัก เปรี้ยวก็ใส่ข้าวไปนำจักหน่อยนะจ้าแล้วก็ สิมี สามเกลอนะจ้าเนาะก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีแต่ว่ารากผักชีน้อยบ่มีเนาะจ้าเนาะเหลือแม่บ้านต่างแดนบ่มีรากผักชี น้อยก็สิใส่เป็นก้านผักชีแบบนี้เนาะจ้าเนาะหั่นใส่แล้วก็ตำใส่เหมือนกันแล้วก็เอาใส่พอมันหอมนะจ้าบ่ใส่หลายถ้าใส่หลายเกินไปมันก็สิเหม็นเขียวนะจ้าแล้วก็กระเทียมตำหยาบนะจ้าเนาะแล้วก็สิมี คนอร์หรือรสดีเนาะจ้าแล้วก็เกลือ ผงชูรสนะจ้าผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่เนาะจ้าแล้วแต่ชอบแล้วแต่มักไผมักมันเนาะจ้าเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายเนาะจ้า สำหรับส่วนผสมกะ เอาตามเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเนาะจ้าเดี๋ยวน้อยก็สิขอเอาส่วนผสมทุกอย่างผสมกันก่อนเนาะจ้า จ้าน้อยใส่เครื่องปรุงลงไปเนาะจ้ามื้อนี้น้อยส่วนผสมแล้วก็หมู1กิโลนะจ้าแล้วก็ เครื่องปรุงที่น้อยใส่ก็คือน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะจ้าแล้วก็ รสดี2ช้อนโต๊ะช้อนตวงน้อยใส่แบบนี้เนาะจ้า แล้วก็ เกลือน้อยใส่ไป1ช้อนชาเนาะจ้าแล้วก็ชูรส น้อยใส่ไปครึ่งช้อนชาเนาะบ่เต็มครึ่งช้อนชาเนาะจ้าแล้วก็ เดี๋ยวน้อยก็สินวดหมูให้มันเข้ากันกับเครื่องปรุงเนาะจ้า จ้าน้อยก็นวด เนื้อหมูกับส่วนผสมเข้ากันแล้วเนาะจ้าเนาะก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ นะจ้าเนาะ จ้าบัดนี้น้อยก็สิเอาวุ้นเส้น ใส่ลงไปนะจ้าวุ้นเส้นน้อยก็สิใส่ ครึ่งกิโลนะจ้า วุ้นเส้นครึ่งกิโลแล้วก็ ข้าวน้อยก็สิใส่ประมาณ ครึ่งถ้วยตวงพูนแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะถ้วยตวงแบบนี้พูนแหน่จักหน่อยทำนั้นก็ใส่เพิ่มไปจักนิดนึงนะจ้า กับครึ่งถ้วยตวงพูนๆนะจ๊ะเดี๋ยวน้อยก็สิขอผสมให้เข้าก่อนนะจ๊ะให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะนี่ก็เป็น เนื้อหมูกับใส่กับวุ้นเส้นที่น้อยผสมเข้ากันแล้วนะจ๊ะเนาะก็ลักษณะก็สิเป็นแบบนี้ เพื่อก่อนที่เราจะไปยัด ใส่ไส้เนาะจ๊ะเนาะเพื่อความแน่ใจว่ารสชาติที่เรามักแบบใด เราก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟ เฮ็ดให้มันสุกแล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติก่อนนะจ๊ะเนาะหรือบ่ซั้นก็เอาไปจี่ในกระทะในเตาแก๊สก่อนนะจ๊ะเนาะว่าเรามักรสชาติแบบใด ผู้ใดมักแบบใดก็รสชาติก็ปรุงตามชอบเนาะจ๊ะเนาะอันนี้น้อยก็คือผู้ใดผสมน้อยก็กะตะให้เบิ่งซื่อๆ ก็แล้วแต่คนเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเนาะจ้ะเนาะปริมาณมันก็สิอาจบ่เท่ากันอันนี้น้อยก็บอก คร่าวๆให้ฟังเนาะจ้ะเนาะส่วนผสมที่ใส่เนาะจ้ะ เดี๋ยวน้อยก็สิเอาไปใส่ไมโครเวฟ ซิมเบิ่งรสชาติก่อนเนาะจ้ะเนาะว่ามัน รสชาติจั่งใดเดี๋ยวน้อยก็สิมายัดใส่ให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะ จ้าเนาะบัดนี้น้อยก็สิ มายัดใส่ให้เบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับแม่บ้านผู้ใดบ่มี เนี่ยก็ใส่กรวยแบบนี้นะจ๊ะเนาะน้อยก็สิใส่เป็นกรวยแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นกรวย จากเครื่องยัดใส่เนาะจ๊ะเนาะจะน้อยมายัดมือโอ้หลายๆจ้ะ น้อยก็สิยัดให้เบิ่ง นะจ๊ะก็ยัด เข้าไปเลยนะจ๊ะแบบนี้มือข้างนี้เราก็จับประคับประคองไว้ บ่แน่นเกินไปนะจ๊ะเนาะก็ใส่ก็เอาลงมาจั่งซี้ นะจ๊ะ ก็ยัดดันลงไปเลยนะจ๊ะเนาะก็ แบบนี้นะจ๊ะ ก็สิดันลงไป กะสิลงไปเอง นะจ๊ะเนาะแบบนี้ สำหรับยัดไส้กรอกอีสานนี่เฮากะบ่ได้ยัดเต็มใส่ยัดแน่นเนาะจ๊ะยัดหลวมๆ นะจ๊ะ ก็สิยัดแบบนี้เนาะ ยัดลงไป เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้อยก็สิขอยัดให้มันแล้วก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวก็น้อยก็สิมามัดให้เบิ่งนะจ๊ะ จ้าน้อยก็สิมามัดไส้ให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ โอ้ย เนาะ อันนี้ก็ได้ น้อยก็สิมามัดไส้ให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะไส้ถ้าเฮายัด ไว้โดนมันก็สิแห้งๆแม่นบ่จ้าเฮาก็เอา ไส้ก่อนเฮาสิมัดเฮาก็เอาไปจุ่มน้ำ ให้ไส้มันนิ่มก่อนเนาะจ้าเนาะไส้มันสิมัดง่าย ถ้ามันแห้งมันก็สิ มัดยากเนาะจ้า แม่นเนาะจ้าก็สังเกตเบิ่งเวลาเฮามัดเฮายัดเนาะจ้ามันก็สิหลวมๆเฮาก็ไล่ แบบนี้เนาะจ้าเพื่อที่ว่าเวลาเฮามัดมันก็สิง่ายเนาะจ้า แล้วก็ ก่อนมัดเฮาก็ มัดส้นก่อนเนาะจ้าเนาะ อันนี้เสือกมัดน้อยก็สิเป็นลักษณะแบบนี้น้อยได้มาจากร้านเวียดนามเนาะจ้า แต่เฮาก็ตัดออกจากม้วนซะก่อนกะว่า เนาะจ้าเนาะแล้วก็ มัดส้นก่อนเนาะจ้า มัดส้นเสร็จแล้ว เมื่อครั้งนี้เราจับไว้จั่งซี้แล้วก็ เราบีบ ข้อใหญ่ข้อน้อยตามชอบเด้อเนาะจ้าเนาะน้อยก็สิแบบนี้ ก็ แบบนี้เนาะจ้าเนาะมัด ดึงไปแบบนี้แล้วก็ บีบแบบนี้ นะจ๊ะ ลงไปแล้วก็ เกี่ยวมาแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็ มือข้างนี้จับนะจ๊ะ แบบนี้ออกมาแบบนี้แล้วก็ดึงแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ก็ผู้ใดมักข้อน้อยก็เฮ็ดน้อยๆแต่ว่าต้องแบบหลวมๆเด้อจ้าเด้อถ้าผู้ใดมักน้อยๆถ้าแน่นๆเวลามัดมันก็สิแตกเนาะจ้าเนาะเวลา เฮาก็เลื่อนๆไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่าบ่ให้ไส้มันแน่นเนาะจ้าก็สิ เดี๋ยวน้อยก็สิขอมัดไส้ ให้มันเสร็จก่อนเนาะจ้าเนาะ จ้าเนาะบัดนี้น้อยก็สิ เจาะลมให้เบิ่งเนาะจ้าน้อยยัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ จ้าเนาะก็ บัดนี้น้อยก็สิเจาะลมให้เบิ่งเนาะจ้า น้อยมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วมัดเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเจาะ ลมนะจ้าไม้จิ้มฟันคือกันกับไส้อั่ว เจาะเพื่อที่ว่าเวลาเราไปปิ้งไปย่างไปทอดมันสิบ่ได้แตกเนาะจ้าน้อยก็สิเจาะ ถี่ๆแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันสิบ่ได้แตกเนาะจ้า ก็แบบนี้นะจ้า คำถามยอดฮิตก็คือแบบว่า ยัดจั่งใด มัดจั่งใดจั่งสิบ่แตกเนาะจ้าเนาะก็คือลักษณะก็มัดแบบนี้แหละเนาะจ้า ก็เวลาเฮายัดเฮาก็ใส่หลวมๆเนาะจ้าเนาะบ่แน่นบ่ตึง เกินไปถ้ามันแน่นมันตึงเวลาเฮายัดตึงๆน่ะเวลาเฮามามัดมันก็สิแตกเนาะจ้าเนาะก็ นี่ล่ะจ้าก็เสร็จ พอเฮาเจาะ ลมแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปผึ่งลม จักคืนหนึ่งเนาะจ้าเนาะถ้าผู้ใดบ่ผึ่งลมก็เอาใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทประมาณจัก 2-3 คืนมันก็สิเปรี้ยวเนาะจ้าเนาะ กะ ผู้ใดไปผึ่งลมคืนหลังจากคืนนึงก็ใส่กระปุกปิดฝาคือกันจ้าเพื่อรอให้มันเปรี้ยวเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้เนาะจ้าเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่ รับชมเนาะจ้า สำหรับแม่บ้านผู้ใดบ่เป็นก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้าเนาะ มีคลิปหน้าอันใดดีๆ ก็สิมาแชร์แบ่งปัน เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า